ก้อยปลาหลางสีน้ำกันด้วยอีกำไหม
อ่าโอ้ก็พี่น้องปลดปลาเรียบร้อยแล้วครับ ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว หมดแดงครับพี่น้องก็เรียบร้อยแล้วครับก้อยปลาครับพี่น้อง พักกลับบ่หลายมื้อนี้ ได้พักกันนี่มาเพิ่มแล้วโขก โขกกระทง สวัสดีครับพี่น้องครับพี่มูลมันชาดครับผม เมื่อนี้มาครับ พ่อแดงครับ
แดงเกลือลำเปล่าครับ
แดงลำปาวครับ
โอ้ย
ห่วยห่วยห่วย ใส่ ด่างใส่ม่วงไว้เมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง วันนี้เราจะมายามมองกัน แต่ว่าเบิ่งสภาพเรือเขากันครับ เจ้าตักน้ำใส่เรือไว้ตีไอ้แดง
เนาะตัวมันมันหัวไปทั้งพี่ แต่หัวทั้งพี่มันหัว
หัวทั้งฝุ่นนะ ซึมเขาทั้งผิดติ
อุ้ยนี่ บ่แม่นแล้ว
ข้าวตีเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดสุกกระซังบ่
เขา อืม
สุกก็บ่เป็นตะกิน
ลูกก็บ่เป็นไปอีก
ปลาป่วยเนี่ย บ่รักษา ยาพาราบ่ให้กิน
แต่ว่า ใครอยู่เรื่องทำนี่เนาะ
เออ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  ตัวนี้ก็ไข่ดอก มันก็สิบ่ไข่ก็คู่มือเจ้าใส่พุ่นติ
เออ จะจะไปพูดกันอะไรตัว
ของเขางาม
เป็น
อันนี้ปลาอีหยังนี่
ไหน ฮะ
เพิ่นเกล็ดดำๆเหลืองๆ
อีกระไทย
ปลาอีไทย
อีแม่น บ่แม่นปลาเล่าดิ
โอ้มันก็กว้างปานมันตัวใหญ่เนาะ
นี่
ซุ่มน้อยมันเรียวๆเลยเนาะ
ที่จองมันถูก
ปลาขาวงาม ปลาขาวงาม ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับพี่หมูลำมันชาดครับมื้อนี้มากับพ่อใหญ่แดงครับ แดงลำปาวครับ พ่อใหญ่แดงเป็น ผู้เฒ่าเฝ้าสวนให้แล้วครับ โอ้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  อืม เห็นว่าข่อยว่ามีประโยชน์ข่อยก็มีประโยชน์อยู่ แบกเรือซอยอยู่ ผู้ใดยามมากคนนั้นปลดเด้อ
คือตัวอย่าง
เดี๋ยวไปปลดปลาทั้งเถียงครับพี่น้อง
อ๋อ
เกี่ยข้าวก่อนนี่
บาดเด้ จับจับจะทำผู้ผู้ผู้
ปลานี่ก็หลายเนาะปลา ปลากระสูบปลาอีสูตรเนาะ ปลาสูบบ่ เรียกว่าปลากระสูบนี่เนาะ กระสูดที่บ้านเขาเอิ้น ครับพี่น้องวันนี้เราจะมาคั่วปลาก้อยครับ ก้อยปลา ก้อยกับต้ม ปลาสดๆเขื่อนลำปาวครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่หมู่ธรรมชาติครับผม เมื่อนี้ได้ ปลาด่างมาครับ ขาวงามกับปลาไทยครับพี่น้องเดี๋ยวเสียมาก้อยใส่มดแดงครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องทั้ง YouTube Facebook และก็ TikTok ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ครับพี่น้องเขาคั่วปลาแล้วๆเขากะสิมาแล้วเนื้อมันนะครับ ปลาซึ่งมันกลางหลายครับพี่น้อง แต่ว่า ก้อยแซ่บ ปิ้งกับตำบักหุ่งก็ได้การเนาะครับมันสดๆใหม่ๆเนาะ ขึ้นมาจากน้ำปิ้งเลย ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอันนี้ก็สิเอาไปฟักลาบอันนี้ก็สิเอาไปต้มครับ เดี๋ยวมาฟัก เนื้อมันครับ ว่าต้อง มันจังบ่เด่นท่านผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอีกแล้วจักเฒ่าได้ เอาพอประมาณครับพี่น้องครับ พอ เดี๋ยวต้องไปคั่นใส่มดแดงอีกครับ หางมดแดงครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว หมดแดงครับ เออ มาพี่น้อง ขันขันขันก่อน เออเออ เออเออ เฮาขันแล้วแล้วเฮาก็สิมาปั่นออกครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเฮาสิเอา เฮ็ดต้มไว้พร้อม ใส่น้ำครับกับน้ำไอ้ที่เฮาคั้นออกจาก ปลาเมื่อกี้นะครับ ใส่เกลือครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ แล้วน้ำเดือดเฮาจั่งสิเอาปลาลงครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือแล้วครับคนก้อยมันจัง ทั่วถึงครับพี่น้อง ขั้นแรก ข้าวคั่วครับ พริกผงครับพี่น้อง น้ำปลา ปลาแดก นิดนึง ผงนัวครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ที่นี่เอา บักนาวจักหน่อยครับ ได้ได้กินบักนาว <coughs> จะคือก้อยคือลาบตัว เพราะว่า มันกระสมอยู่แล้วนะขันใส่มดแดงแล้ว ก็มา คลุกเข้าให้เข้ากันครับ โอเคครับแล้วก็ บักพริกหั่นครับ หอมซอย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก็ตักเสิร์ฟครับ ต้มน้ำต้มเขาก็เดือดเลยนะครับพี่น้องเขาก็เดี๋ยวปลาลงครับ มีปลาตวงปลาหยัง ยืมอันนี้ ใส่ปลาที่เขาคั่วออกครับพี่น้องเพิ่มความขมตำลำ ผู้เฒ่ามาก ค่อยแดง จำกับแก้วในการ บ่ต้องคนนะครับพี่น้องครับพี่น้องก็เรียบร้อยแล้วครับก้อยปลาครับพี่น้อง พักกับบ่หลายมื้อนี้ ได้พักกันนี่มาเพิ่มแล้วโคก โคกกระทง โคกกะโคกกะออมซะเนาะ จักเกินผักใส่น้ำ ก้อยอันนี้ต้มครับพี่น้อง โตเลยครับ ปลาเสียม จืบ ต้มเสียใบมะขามอ่อนครับพี่น้อง โอ้ยผักชีก็จะมันเหลือง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ มาเด้อกินข้าว
เขาอยู่ผมเบิ่ง คือจะไปอยู่ตัวเราเลย ใจใจเนาะ ใจ ใจ เบิ่งแบบ